วิธีการสวมใส่หน้ากากเปลี่ยนไส้กรองคู่ รุ่น เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ตรวจสภาพก่อนสวมใส่ ให้ตรวจสอบความสมบูรณ์ของหน้ากากทุกครั้งก่อนใช้งาน โดยตรวจเช็คสภาพด้านหน้า เขี้ยว ความยืดหยุ่นของสายรัด ส่วนครอบหน้าด้านใน ลิ้นระบายอากาศเข้า และลิ้นระบายอากาศออกด้านนอก ว่าไม่ชำรุด ฉีกขาด หรือสกปรก จนส่งผลให้หน้ากากทำงานได้ไม่สมบูรณ์ ห้ามใช้งานหน้ากากหากชิ้นส่วนชำรุด ฉีกขาด หรือสูญหาย ให้เปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ก่อนใช้งาน การประกอบตัวกรอง หน้ากากเปลี่ยนไส้กรอง ชนิดไส้กรองคู่ รุ่น เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ประกอบเข้ากับตัวกรองด้วยระบบเขี้ยวล็อกที่หลากหลาย โดยมีวิธีประกอบดังนี้ การใช้งานร่วมกับตัวกรองอนุภาค แผ่นกรองอนุภาค รุ่น สองพัน ประกบแผ่นกรองเข้ากับเขี้ยวล็อกของหน้ากาก แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาจนลงล็อก ตลับกรองอนุภาค รุ่น เจ็ดศูนย์เก้าสาม หรือ เจ็ดศูนย์เก้าสาม ซี สังเกตสัญลักษณ์ลูกศรที่หน้ากาก และขีดหนึ่งขีดที่มุมบนซ้ายของตัวกรอง วางให้ตรงกัน แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ลงล็อก การใช้งานร่วมกับตลับกรองสารเคมี ตลับกรองสารเคมี รุ่น หกพัน สังเกตสัญลักษณ์ลูกศรที่หน้ากาก และขีดสามขีดที่ตลับกรอง วางให้ตรงกัน แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ลงล็อก การใช้งานตลับกรองร่วมกับแผ่นกรองอนุภาค ตลับกรองสารเคมี รุ่น หกพัน ใช้ร่วมกับแผ่นกรองอนุภาค เอ็น เก้าสิบห้า รุ่น ห้า เอ็น หนึ่งหนึ่ง ให้วางแผ่นกรองหงายด้านมีอักษรขึ้นลงในฝาครอบ และประกบฝาครอบเข้ากับตลับกรอง ก่อนประกบเข้ากับหน้ากาก ด้วยวิธีเดียวกับการประกอบตลับกรองสารเคมี การประกบตลับกรองสารเคมีให้เข้ากับแผ่นกรองอนุภาค หรือตลับกรองอนุภาค ด้วยฐานรองตลับกรอง รุ่น ห้าศูนย์สอง ให้เอาฐานรองตลับกรอง รุ่น ห้าศูนย์สอง ประกบเข้ากับตลับกรอง และกดให้แน่น หมุนแผ่นกรองอนุภาคเข้ากับฐานรองตลับกรอง รุ่น ห้าศูนย์สอง ให้ลงล็อก แล้วนำไปประกบเข้ากับหน้ากาก ด้วยวิธีการเดียวกับตลับกรองสารเคมี ข้อจำกัดและคำแนะนำในการใช้งาน หน้ากากต้องแนบสนิทกับผิวหน้าผู้สวมใส่ ผู้ชายต้องโกนเคราก่อนเพื่อความแนบกระชับ ไม่ใช้งานในพื้นที่ความเข้มข้นสารเคมีในบรรยากาศ อยู่ในระดับเป็นอันตรายต่อชีวิต และสุขภาพแบบเฉียบพลัน หรือค่า ไอ ดี แอล เอช หน้ากากรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เป็นหน้ากากชนิดครึ่งหน้า ตามข้อกำหนดโอชา ไม่สามารถใช้งานได้ในพื้นที่ความเข้มข้นมากกว่า สิบ เท่า ของค่าขีดจำกัดทางอาชีวอนามัย หรือค่า โอ อี แอล ไม่ใช้งานหน้ากากในพื้นที่ที่มีออกซิเจนต่ำกว่า สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการสวมใส่ หน้ากากเปลี่ยนไส้กรองรุ่น เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ สามารถสวมใส่ได้สองแบบ คือแบบล็อกสายรัด และวิธีการปล่อยสายรัด หรือ drop down แบบที่หนึ่ง แบบล็อกสายรัด ปรับขนาดห่วงครอบสายรัดให้พอดีกับขนาดศีรษะ จับหน้ากากด้วยมือหนึ่งข้าง ประกบหน้ากากครอบปากและจมูก ใช้มืออีกหนึ่งข้างจับห่วงสายรัดครอบลงบนศีรษะ เกี่ยวสายรัดสองเส้นเข้าด้วยกันบริเวณต้นคอด้านหลัง ปรับความแน่นของสายโดยดึงปลายสายรัดสองเส้นที่ข้างขมับก่อน แล้วค่อยปรับที่ต้นคอให้กระชับพอดี ไม่ปรับสายรัดด้วยมือข้างเดียวหรือดึงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป หากสายรัดแน่นไปคลายให้หลวมได้ โดยดันด้านหลังตัวเกี่ยวพลาสติก แล้วดึงสายรัดออกมา แล้วปรับความแน่นใหม่ วิธีการสวมใส่ แบบที่สอง แบบปล่อยสายรัด หรือ drop down วางห่วงครอบสายรัดที่ปรับพอดีแล้วลงบนศีรษะ ใช้มือดึงปลายสายรัดทั้งสองเส้น มืออีกด้านจับหน้ากากเลื่อนขึ้นมาครอบปากและจมูก เกี่ยวสายรัดสองเส้นเข้าด้วยกัน บริเวณต้นคอด้านหลัง ปรับความแน่นของสาย โดยดึงปลายสายรัดสองเส้นที่ข้างขมับก่อน แล้วค่อยปรับที่ต้นคอให้กระชับพอดี ไม่ปรับสายรัดด้วยมือข้างเดียว หรือดึงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป วิธีเช็คความแนบสนิทในการสวมใส่ Seal Check ต้องทดสอบความแนบสนิททุกครั้งก่อนเข้าทำงานในพื้นที่ที่มีสารปนเปื้อน กรณีใช้งานร่วมกับตลับกรองสารเคมีรุ่น หกพัน การทดสอบแบบแรงดันบวก ใช้ส้นมือปิดช่องลมหายใจออกด้านล่างให้สนิท หายใจออกเบาๆ หากหน้ากากพองออก และไม่มีอากาศรั่วตามแนวขอบหน้ากาก แสดงว่าใส่หน้ากากได้แนบสนิท การทดสอบแบบแรงดันลบ ปิดด้านหน้าตลับกรองทั้งสองด้านให้แนบสนิท แล้วหายใจเข้าเบาๆ หน้ากากจะแฟบเข้ามา แต่ไม่รู้สึกว่ามีอากาศภายนอกรั่วเข้ามาตามแนวขอบหน้ากาก กรณีใช้งานร่วมกับแผ่นกรองอนุภาค รุ่น สองพัน การทดสอบแบบแรงดันบวก ใช้ส้นมือปิดช่องลมหายใจออกด้านล่างให้สนิท หายใจออกเบาๆ หากหน้ากากพองออก และไม่มีอากาศรั่วตามแนวขอบหน้ากาก แสดงว่าใส่หน้ากากได้แนบสนิท การทดสอบแบบแรงดันลบ ใช้นิ้วโป้งปิดกึ่งกลางแผ่นกรองให้แนบสนิท แล้วหายใจเข้าเบาๆ หน้ากากจะแฟบเข้ามา แต่ไม่รู้สึกว่ามีอากาศภายนอกรั่วเข้ามาตามแนวขอบหน้ากาก กรณีใช้งานร่วมกับตลับกรองอนุภาค รุ่น เจ็ดศูนย์เก้าสาม หรือ เจ็ดศูนย์เก้าสาม ซี การทดสอบแบบแรงดันบวก ใช้ส้นมือปิดช่องลมหายใจออกด้านล่างให้สนิท หายใจออกเบาๆ หากหน้ากากพองออก และไม่มีอากาศรั่วตามแนวขอบหน้ากาก แสดงว่าใส่หน้ากากได้แนบสนิท การทดสอบแบบแรงดันลบ ปิดด้านหน้าตลับกรองทั้งสองด้านให้แนบสนิท แล้วหายใจเข้าเบาๆ หน้ากากจะแฟบเข้ามา แต่ไม่รู้สึกว่ามีอากาศภายนอกรั่วเข้ามาตามแนวขอบหน้ากาก หากพบว่าอากาศรั่วตามแนวขอบหน้ากาก ทั้งการทดสอบความแนบสนิทแบบแรงดันบวก หรือแรงดันลบ ให้ปรับความแน่นของสายรัด หรือปรับตำแหน่งหน้ากากใหม่ แล้วทดสอบอีกครั้ง จนกว่าจะไม่พบอากาศรั่ว ห้ามเข้าพื้นที่ที่มีสารปนเปื้อน หากไม่ผ่านการทดสอบความแนบสนิท โปรดปรึกษาหัวหน้างานเพื่อเลือกหน้ากากที่เหมาะสม หรือเปลี่ยนหากชำรุด วิธีการถอดหน้ากาก แบบที่หนึ่ง แบบล็อกสายรัด ปลดตะขอเกี่ยวที่ต้นคอ ใช้มือหนึ่งด้านจับหน้ากากที่ตลับกรอง แล้วถอดห่วงครอบสายรัดออกจากศีรษะ กรณีใช้งานป้องกันเชื้อโรค ให้ถอดโดยเลี่ยงการจับตัวกรอง โดยจับปลายสายรัดสองเส้นดึงไปด้านหน้า แล้วถอดห่วงครอบออกจากศีรษะ แบบที่สอง แบบปล่อยสายรัด หรือ drop down ปลดตะขอเกี่ยวที่ต้นคอ จับตัวหน้ากากเลื่อนตามสายลงมาด้านล่าง แล้วถอดห่วงครอบหน้ากากออกจากศีรษะ การเปลี่ยนตลับกรองและแผ่นกรอง ตลับกรองเคมี ให้สังเกตจากการได้รับกลิ่น รส หรืออาการระคายเคืองจากสารเคมีในปากและลำคอ หรือคำนวณด้วยโปรแกรมคำนวณอายุการใช้งาน สาม เอ็ม Service Life Software แผ่นหรือตลับกรองอนุภาค ให้เปลี่ยนเมื่อแผ่นกรองชำรุดเสียหาย หายใจอึดอัด หรือสกปรก กรณีใช้ตลับกรองเคมีร่วมกับตัวกรองอนุภาค ให้แยกเปลี่ยนโดย ตลับกรองเคมีเปลี่ยนเมื่อได้รับรส กลิ่น หรืออาการระคายเคือง หรือครบอายุตามที่คำนวณโดย สาม เอ็ม Service Life Software ตัวกรองอนุภาคให้เปลี่ยนเมื่อชำรุดเสียหาย หายใจอึดอัด หรือสกปรก การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ ถอดตลับกรองหรือแผ่นกรองออกจากหน้ากากและทำความสะอาดฆ่าเชื้อหน้ากากตามขั้นตอน ดังนี้ ทำความสะอาด ล้างในน้ำอุ่น สี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ผสมน้ำยาทำความสะอาดที่มีฤทธิ์เป็นกลาง และขัดด้วยแปรงขนอ่อน ห้ามใช้น้ำยาที่มีส่วนประกอบของลาโนลิน หรือน้ำมันชนิดอื่นๆ ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อโดยจุ่มลงในโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือควอเทอร์นารี แอมโมเนีย หรือสารฆ่าเชื้ออื่นๆ ล้างน้ำสะอาด ล้างในน้ำอุ่น ตากให้แห้งในพื้นที่สะอาด ไม่มีสารปนเปื้อน เก็บในถุงซิปล็อก กล่อง หรือบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมอื่นๆ ห่างจากพื้นที่ที่มีสารปนเปื้อน